และนี่คือวัตถุดิบทั้งหมดของการทำน้ำพริก ผักตบชวา ตัวแรกก็คือ ผักตบชวายอดอ่อน แล้วก็อันนั้นคือผักตบชวาที่เราทอดแล้ว ตามด้วยกระเทียมเจียว หัวหอมเจียว เกลือ น้ำตาลทราย ผงปรุงรส แป้ง น้ำมันพืช แล้วก็พริกแห้ง และกุ้งแห้ง นี่คือวัตถุดิบทั้งหมดของเรา
อันนี้ย้ายไปนู่นนั่นน่ะ เนี่ย นี่นี่ไงมีที่ตีอีกอันหนึ่งแจ๋วมา แจ๋วมาให้
เกี๊ยมทอดค่ะคลุกแป้ง
ค่ะ
ค่ะ
ปั่นให้ละเอียด
ได้นี่พวกเครื่องปรุงเราใส่ตอนไหนคะ
อ่าตอนปั่นส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยค่ะ เพราะว่าส่วนผสมทั้งหมด
มันพิมพ์เยอะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
เค็มหวานเค็มหวาน
อ๋อยัง
ได้รสยัง
เอาอะไรเอาอะไรอีก
เอาอะไรเพิ่ม
หวานคั่วในกระทะอีกรอบนึง
หวานหน่อยหวานหน่อย
ตาลยังไม่ละลายนะเธอ
อ๋อ ขาดเปรี้ยวนะอันนี้เขาขาดหวาน
อันนี้อันนี้ดาวมิชลินเลยนะคะ มาชิม
อันนี้คือขั้นตอนการยืดอายุของน้ำพริกเรานะคะ โดยการใส่น้ำมะขามเปียกที่เคี่ยวจนงวดเหลือแต่เนื้อมะขามแล้วผัดไปพร้อมกับน้ำ
กลิ่นกุ้งแห้งกับหอมกับกระเทียมเจียวมันชูโรงเนาะ